ต่อเนื่องสักนิดหนึ่งกินข้าวหรือยังถ้ายังไม่กินภูมิใจเสนอต่อเรื่องข้าวปั้นสักนิดหนึ่งตะกี้อ่านไม่จบเวลาจำกัดน้องไบรท์
ค่ะ
ข้าวปั้นรักแร้ใช้รักแร้สุภาพสตรีที่ญี่ปุ่นปั้น
<chuckles>
น้องไบรท์อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นเอาเป็นภาพนิ่งมาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ออกมาเป็นข้าวปั้น เขาเรียกว่าโนรินะคะ เป็นข้าวปั้นเสร็จแล้วเอามาห่อด้วยแผ่นสาหร่ายอีกทีเขาจะเรียกโนริ ทีเนี้ยตอนนี้มันกำลังกลายเป็นเมน
อันนี้สำนักูข่าวต่างประเทศเขารายงาน
ญี่ปุ่นมีเมนูนี้ให้ได้ลิ้มลองคือข้าวปั้นที่ปั้นด้วยรักแร้ของหญิงสาว เห็นบอกว่ากำลังฮิตมาก
พี่ไม่เชื่อ
ข้าวปั้นหรือโอนิกิริเป็นหนึ่งในอาหารหลักของชาวญี่ปุ่น อันนี้ทุกท่านทราบอยู่แล้ว วิธีการทำก็คือเขาก็จะปั้นข้าวขึ้นมาให้เป็นก้อนกลมๆ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เอาแผ่นสาหร่ายที่เรียกว่าโนริ เอามาเป็นข้าวปั้นรูปสามเหลี่ยมอะ
ก่อนจะทำข้าวปั้นในสูตรนี้
หญิงสาวจะต้องทำความสะอาดและฆ่าเชื้อส่วนต่างๆของร่างกายที่จะสัมผัสกับข้าว
นั่นก็แปลว่าแน่นอน มือ นิ้วและรักแร้
ค่ะ
หรือพูดให้สุภาพก็คือใต้วงแขน ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ แล้วจากนั้น
ออกกำลังกายค่ะ
ทำความสะอาดแล้วออกกำลังทำไม
เพื่อให้มันมีเหงื่อออกมา แล้วก็จะได้ใช้รักแร้แทนมือในการปั้นข้าว เข้าใจว่าเหงื่อนั่นแหละจะทำให้ข้าวติดกันเป็นก้อน
หรือมันจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ
รสชาติอะเหรอคะ
ไอ้อะไรพี่ก็เดี๋ยวนี้เป็นคนแก่หลงลืมชื่ออะไรอะที่เวลาจิ้มแล้วขึ้นจมูกอะ
อ๋อ วาซาบิ อูมามิ
วาซาบิ
ค่ะ กินแล้วอูมามิ
แล้วยังไง
ก็เอารักแร้
เอาใช้รักแร้แทนมือในการปั้นแล้วไม่ใช่ใครก็จะทำได้
มาใช้แทนมือ
เธอต้องมีทักษะ
ค่ะ
ปรับ
<chuckles> นี่คุณผู้ชม <chuckles> บอกว่า มันแพงกว่าข้าวปั้นธรรมดา 10 เท่าเลยนะคะคุณผู้ชม
มีทักษะในการปั้น ผมไม่ต้องไว้ทำเพราะดูจะไม่ดีผมพอง ปุ๊บ แล้วยังไง
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเป็นเมนู
ปั้นได้กี่ปั้นเนี่ย
น่าจะลองรักแร้ผู้ชายบ้างอ๋อแต่ว่ามีขน <chuckles> ไม่ได้ คือเขาบอกว่าเป็นเมนูที่มีในญี่ปุ่นมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเป็นกระแสไวรัลเพราะว่าสื่อต่างชาติเนี่ยรายงานค่ะ แล้วก็มีสัมภาษณ์คนที่ได้ลองชิมข้าวปั้นรักแร้มาแล้วนะ
ยังไงต่อ
เขาก็บอกว่ารสชาติมันก็ไม่ได้ต่างจากข้าวปั้นทั่วไปมันก็อร่อยดี ร้านอาหารบางแห่งเขาจะใช้เป็นจุดขายเลยก็คือเข้าไปดูเลย
อันนี้ไม่ได้มีจุดหมายจะกินแล้ว
เข้าไปดูกระบวนการปั้นด้วยรักแร้เนี่ยค่ะ จะได้โปรโมทเชฟไงคะ เพราะว่าน้องผู้หญิงเหล่านี้คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครก็ไปปั้นได้นะคะ มันจะต้องมีทักษะนิดนึง ก็ให้เข้าไปดูกันถึงในครัวเลย
แล้ว รายงานยังอ้างอิงงานวิจัยอีกต่างหาก
งานวิจัยเมื่อปี 2013 ก็ประมาณ 10 ปีที่แล้ว บอกว่าเหงื่อจากบางส่วนของร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีสารฟีโรโมน ที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกที่ดีได้เมื่อได้ดมหรือสัมผัสด้วยลิ้น
อันนี้เป็นข่าวนะ
เป็นรายงานงานวิจัยค่ะ สารฟีโรโมนที่บางทีมันอยู่ในเหงื่อ แล้วมันทำให้เกิดการกระตุ้นความรู้สึกที่ดี ถ้าเกิดเราได้กลิ่นหรือว่าได้สัมผัสด้วยลิ้น
การทำข้าวปั้นด้วยวิธีแปลกๆนี้จุดกระแสวิจารณ์อย่างดุเดือดในสื่อสังคมออนไลน์ก็คาดว่าถ้าบ้านเรา เกิดคิดจะทำขึ้นมาคงจะมีคนวิจารณ์อย่างหนักหน่วงแน่นอนเป็นไวรัลแน่ มีผู้ให้ความเห็นคนหนึ่งบอกกับผู้ข่าวต่างประเทศว่า
ข้าวปั้นพวกนี้ช่วยตอบสนองความปรารถนาอันเร้นลับของคนบางคน
และ
ถ้าไม่สะอาดก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ถ้ามันสะอาด
อ๋อถ้ามันสะอาดก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เป็น
เห็นไหมคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบไง มันเป็นเหมือนเป็นรสนิยมที่เร้นลับอยู่ของบางคนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะชอบ
นี่พี่ไม่อยากคิด บ้านเราเกิดมาเปิดจะทำยังไงเนี่ย แล้วเลือกเชฟเลย เชฟผู้หญิงคนไหนมาตั้งเป็นโต๊ะเขาเรียกอะไรนะ โอมากาเสะใช่ไหม
อ๋อค่ะ ใช่
แล้วก็มาปั้นกันเลยปับปับปับเขาให้
ก็ น่าจะ
ตามสบายเลยผมบ่าย
เป็นอีกช้อยส์หนึ่งให้เลือก
หรือบางคนอาจจะคิดมีท่านผู้ชมเขียนเข้ามานี่แหละรายการประโยชน์แบบนี้ของกรรมกรข่าวคุยนอกจอ คิดถึงกินข้าวเหนียวส้มตำหรือข้าวเหนียวหมูปิ้ง แทนที่จะหยิบเหล้ามือปั้น ก็ไปทำความสะอาดใช้ดีแล้วป้าบเขาให้ผึบผึบ
เพื่อให้มันมีฟีโรโมน <chuckles> มีกลิ่นเค็มๆ
อาจจะไม่ต้องจิ้มแจ่วเลย
อูมามิเลย
อาจจะไม่ต้องจิ้มแจ่มเลยเอาจิ้มแจ่วเลย
ต้องเป็นจักรแล้ผู้หญิงด้วยนะ
แล้วก็แล้วแต่ เอาผู้ชายใครจะกิน
<laughs> มันมีขน
คือผู้หญิงใครก็จะกิน คือมันจะมีอารมณ์แบบประมาณว่ายังไงนะ อย่างที่บอกสูตรของเขาเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดแล้ว ทำเลยนะต้องทำให้มีเหงื่อก่อน
คือพอทำความสะอาดเสร็จฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ ก็ให้ไปออกกำลังกาย ทำให้เหงื่อมันออกมา แล้วก็ค่อยเอามาปั้น
และสมมติปั้นไป10 ชิ้นเหงื่อมันเริ่มแห้งออกกำลังก่อน ฟึบวับฟึบวับเอาแขพร้อม ปั๊บใหม่ ไม่หัวเราะอะไรคะนี่มันเป็น
ไม่อยากรู้
อยากกินเหรอ
ไม่อยากกิน ใช้มือดีแล้วค่ะ ใช้มือดีแล้ว
ฮะ เอ้า
<chuckles>
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
<laughs> คุณผู้ชม
ฮะ บางท่านบอกเหมาะสำหรับการทำกินเองที่บ้านระหว่างสามีภรรยา
โอ๊ย เราทำก็ไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่า
เอาไม่กินก็มีเรื่องเนี่ยมีรังเกียจอะไร
เพราะถ้าเขาทำเราก็ไม่กิน <laughs>
ฮะ อ่ะ
เอออะ
ว่ากันต่อน้องไป
ค่ะ
เรียบร้อยไปทีละเรื่องนะตะกี้ถึงไหน ตะกี้ถึงไหนอ๋อ